ค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแท็กเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้พูนเสมอแท็กเตอร์สาขาระยองมีรถรุ่น L3218SP นะคะเข้าใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวกันนะคะ ค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรถรุ่น L3218SP ซึ่งจะเป็นโฉมปัจจุบันเลยนะคะ ที่ขายอยู่ที่ศูนย์รถนะคะ รถคันนี้นะคะจะเป็นปี 63 นะคะ เป็นสภาพเดิมๆเลยนะคะ รถเข้าใหม่วันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ ไปพร้อมกับชุดอุปกรณ์ใบดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนหลังนะคะค่ะ สีเป็นเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือเข้ามาใหม่วันนี้เลยนะคะ ล้างแล้วก็เอามารีวิวกันเลยนะคะ ค่ะ สีตัวยางนะคะ ไปที่ยางหน้านะคะ ยางหน้าดอกยังดีอยู่นะคะ ประมาณ 80% นะคะ สีตัว ล้อกระทะนะคะ สีเดิมนะคะ ค่ะเราไปที่สีตัวรถนะคะ เป็นสีเดิมนะคะ ยังมีบาร์โค้ดของรถติดอยู่เลยนะคะ เป็นรถรุ่น L3218 SP คันนี้นะคะ ใครได้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะ สีตัวรถนะคะรอยมาร์กยังอยู่ทุกจุดเลยนะคะค่ะ ตัวใบดันดินนะคะ รอยมาร์กก็ยังอยู่นะคะ มาที่ ห้องผู้โดยสารนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารตัวของ เบาะนั่งนะคะ จะเป็นเบาะเดิมติดกับตัวรถมาเลยติดกับตัวรถมาเลยนะคะ แล้วก็มาดูไมล์ชั่วโมงการทำงานกันนะคะ ไมล์ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 945 ชั่วโมงนะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาวันนี้แล้วก็หลังคาไล่ไปดูหลังคาเป็นหลังคาติดกับตัวรถมาเลยนะคะค่ะ แล้วก็ตัวยางนะคะ ยางสภาพยางยังดีอยู่นะคะ ยางยังสวยอยู่นะคะ อยู่ที่ประมาณ 85% ถึง 90% นะคะ ล้อกระทะนะคะ ตัวมารอยมาร์กยังอยู่เลยนะคะค่ะ ค่อยไล่ไปด้านหลังนะคะ ตาไฟท้ายนะคะ ค่ะ ยัง ตัวท้ายนะคะ ท้ายสีรอยมาร์กยังอยู่นะคะ รถเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไล่มาดูที่ยางหลังนะคะ ยางหลัง ค่ะ ยางหลังก็ยังสวยอยู่เลยนะคะ ค่ะ รอยมาร์กยังอยู่ทุกจุดเลยนะคะ รถคันนี้ใหม่มากๆ ราคาไม่แพงเสนอขายอยู่ที่ 379,000 บาทไปพร้อมกับชุดอุปกรณ์ใบดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนหลังนะคะ ค่ะสีไล่ดูเลยนะคะ รอยมาร์กยังอยู่ทุกจุดนะคะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมรถแห้งดีนะคะ นี่ไล่ดูรอยมาร์กค่ะเดี๋ยวเชิญช่างแนทมาทดสอบระบบกันนะคะ เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องทดสอบระบบเกียร์ระบบไฮดรอลิก แล้วก็เครื่องยนต์นะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นเดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานนะคะ จะมีบางจุดที่ไฟแตกเดี๋ยวทางร้านเราเปลี่ยนให้นะคะเป็นแค่สภาพภายนอกนิดหน่อยนะคะตามการ ก็รถใช้งานเนาะบางทีก็จะมีไฟแตกหรืออะไรแบบนี้นะคะ รถ L3218 SP คันนี้นะคะอยู่ที่ 900 กว่าชั่วโมงนะคะ แล้วก็เป็นโฉมปัจจุบันเลยนะคะปี 63 นะคะ ใครได้รถคันนี้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูเพลาปั่น PTO ข้างหลังกันนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เรามาดูเครื่องกันนะคะเปิดดูห้องเครื่อง รถคันนี้ถือว่าสภาพดีนะคะ เพิ่งเข้ามาเลยนะคะตัวรอยมาร์กอะไรยังอยู่ทุกจุดนะคะ รถยังใหม่อยู่นะคะตัวนี้น้ำไม่ดันแน่นอนนะคะ คือสภาพแบบนี้ไม่ดันแน่นอนแต่ว่าเรามาให้ดูเพื่อความมั่นใจกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆในการติดตามรับชมคลิปนะคะลูกค้าท่านใดนะคะสนใจรถรุ่น L3218 SP นะคะกำลังมองหาอยู่ เชิญเข้ามาทดสอบระบบได้ที่สาขาระยองนะคะปักหมุดมาที่ Google Map นะคะพิมพ์คำว่าพูนเสมอแท็กเตอร์นะคะจะพาลูกค้ามาที่หน้าร้านเลยนะคะร้านอยู่ติดถนนสุขุมวิทนะคะก่อนถึงตัวจันทบุรีประมาณ5 กิโลเมตรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะกุ้งขอกำลังใจในการติดตามกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ